ก่อนที่จะรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้ามือสองเข้ามานะครับผมครับผมมีมาไม่เยอะเด้อพี่น้องครับผมเป็นชุดเล็กนะครับเป็นชุดเล็กแล้วมีตัวไหนบ้าง ผมจะมานำเสนอพี่น้องกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับผม ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผม ร้านของเรานะครับผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อพี่น้องครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผม ท่านไหนต้องการให้เก็บปลายทางนะครับ บอกเลยว่า ครับผมทำไม่ได้จริงๆเนาะพี่น้องครับเพราะว่าสินค้าเป็นสินค้ามือสองนะครับผมบางตัวก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับผมค่าส่งก็เยอะนะครับ ส่งไปแล้วท่านไม่รับนะครับผม ปัญหาหนักผมเลยนะครับผมครับผมขออภัยนะครับ ผมจะ ยังไงผมก็ไม่มีปลายทางแน่นอนนะครับผม นั่งยันนอนยันตีลังกายันเลยครับผมไม่มีปลายทางแน่นอนนะครับครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกจริงๆนะครับ ผมท่านไหนไม่สะดวกก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม ครับผมไม่ว่ากันเนาะพี่น้องครับผมสินค้าวันนี้นะครับผมมีตัวไหนเดี๋ยวผมจะ มาไล่เรียงให้พี่น้องได้ชมกันแต่ละตัวนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมเฟซเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ไม่สะดวกไลน์เด้อไลน์ผมก็เป็นเบอร์นี้เลยครับเบอร์ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับผมเฟซมี2เฟซนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับเผื่อท่านที่ไม่สะดวกทักไลน์นะครับท่านที่มีเฟซอยู่แล้วนะครับก็สามารถทักเฟซมาได้เด้อพี่น้องครับผมแต่ท่านไหนสนใจตัวไหนนะครับผมเน้นโทรนะครับเน้นโทรนะครับเพราะว่าบางทีท่านเข้าไปคอมเมนต์นะครับหรือว่าทักข้อความบางทีผมอาจจะไปอ่านช้านะครับอาจจะไม่ทันเขาเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับมีตัวไหนอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากตัวนี้นะครับผมเป็นมิกยามาฮ่านะครับยามาฮ่า MG 16 XU นะครับตัวนี้เป็นยามาฮ่าแท้นะครับแท้100%นะครับผมตัวนี้ผมไม่สะดวกเดินอ้อมนะครับเพราะว่า เอาสินค้ามาวาง ครับผมบังหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับด้านหลังนะครับว่าตัวนี้แท้ตรงไหนแท้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปด้านหลังให้พี่น้องได้ชมกันนะครับว่า ตัวนี้แท้ไม่แท้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นมิกยามาฮ่าแท้100%นะครับผมสภาพบอกเลยว่า 99%นะครับใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้พร้อม rack นะครับผม rack เป็น rack นะครับ NPE นะครับ rack NPE นะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับผมพี่น้อง ครับผมตัวนี้นะครับมีคอมเพรสเซอร์ในตัวเด้อพี่น้องครับผมมีคอมเพรสเซอร์นะทั้งหมด8ช่องนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกนะครับเอฟเฟก24 โปรแกรมนะครับ24 โปรแกรมตัวนี้บอกเลยว่า เอฟเฟกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม ครับเสียงดีมากครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับ เป็นของแท้100%นะครับผมตัวนี้เปิดราคานะครับผม 13,500 บาทนะครับผมตัวนี้พร้อม rack นะครับพร้อม rack หรือท่านไหนต้องการเอาเฉพาะ mix ผมก็แยกให้ได้เด้อพี่น้องครับผมโทรเข้ามาสอบถามหลังไมค์เด้อเฉพาะท่านที่ต้องการเอาแค่ mix นะครับผมแต่บอกเลยว่าซื้อพร้อม rack คุ้มกว่านะครับซื้อพร้อม rack คุ้มกว่าเด้อพี่น้องนี่ครับ 13,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผม mix แท้ยามาฮ่านะครับ100%นะครับผมการันตีเลยนะครับต่อไปนะครับผมต่อไปเป็น Power Amp นะครับ Power Amp NPE นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็นรุ่น Evolution นะครับ X นะครับตัวนี้เป็นรุ่น E 5000A นะครับ E 5000A นะครับสภาพ บอกเลยว่าสวยกิ๊กนะครับสวยกิ๊กเลยตัวนี้นะครับเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอ 100% นะครับนี่ครับ ครับตัวนี้จะสังเกตง่ายมากนะครับเพราะว่าถ้าซ่อมมาแล้วนะครับผมโลโก้นี้ไม่มีแน่นอนนะครับผม ครับผมทรานซิสเตอร์ไบโพล่า ครับผมจะสกรีนเป็น ยี่ห้อมาเลยนะครับผม NPE นะครับนี่ครับทุกตัวนะครับผมสังเกตง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ ครับผมรุ่นนี้นะครับรุ่นไม่ว่าจะเป็น E รุ่นไหนนะครับผมก็ครับผมจะสกรีนนะครับติดมานะครับทุกตัวนะครับผม นะครับสามารถดูได้ง่ายๆเลยครับว่าเดิมไม่เดิมนะครับพี่น้องครับผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเดิม 100% นะครับนี่ครับหม้อแปลงใหญ่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นสเปคตามให้ดูนะครับว่าตัวนี้สเปคเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับ สีสวยนะครับผม นี่ครับ18นิ้วได้นะครับข้างละ4ดอกนะครับข้างละ4ดอกสบายๆเลยตัวนี้นะครับนี่ นะครับเป็นรุ่น E 5000A นะครับนี่ครับสีสวยเลยนะครับผมตัวนี้เปิดราคานะครับผม 16,500 บาทนะครับผม 16,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับตัวนี้18นิ้วข้างละ4สบายๆนะครับผมบอกเลยว่าอิ่มๆนะครับผม แล้วก็ถัดไปครับผมถัดไปเป็นรุ่นรองลงมานะครับผมเป็น Evolution I นะครับเป็นรุ่น I เด้อตัวนี้เป็น E 4000นะครับ E 4000 I นะครับตัวนี้นี่ครับสภาพบอกเลยว่าไมกิ๊กนะครับตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ชมฝานะครับนี่ครับ ครับนี่คือฝานะครับนี่ครับ ครับผมถือว่าสภาพไม่ค่อยช้ำนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับผมสภาพภายในนะครับเดี๋ยวให้ชมกันนะครับนี่ครับ เดิมๆเลยนะครับนี่ครับนี่ครับสังเกตง่ายๆนะครับผมจะมีสกรีนนะครับ NPE ไว้ทุกตัวนะครับจะมีสกรีน NPE ไว้ทุกตัวนะครับผมถ้าซ่อมมาแล้วนะครับผมตัวสกรีนนี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมสังเกตง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ18ข้างละ4ดอกนะครับสบายๆเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่หา power amp ไว้ใช้งานเด้อตัวนี้นะครับเปิดราคาเบาๆนะครับ 12,500 บาทนะครับผม 12,500 บาทนะครับผมตัวนี้พร้อมจะส่งให้พี่น้องได้เลยนะครับทั่วไทยนะครับผมนี่ครับสภาพสวยนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับสำหรับตัวนี้เด้อนี่ครับผม ครับผมชอบตัวไหนครับนี่ จะเป็นพี่ใหญ่หรือว่าจะเป็นน้องเล็กนะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องครับผมต่อไปนะครับต่อไปเป็น Power Amp นะครับผม NPE เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นรุ่น XL 1200นะครับผม XL 1200นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่คือฝาเด้อพี่น้องนี่ครับนี่คือฝานะครับครับผมเดี๋ยวให้ชมด้านในนะครับผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเดิมๆ 100% นะครับเดิมๆ 100% เลยนะครับผมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผมใช้งานได้ปกติทั้งสองข้างนะครับตัวนี้18คงปั๊มได้อยู่ข้างละ2ดอกนะครับ นี่ครับด้านในหาอยู่เด้อครับผมตัวนี้เปิดราคานะครับผม 5,800 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผม 5,800 บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับผมมาดูครับเป็นเครื่องปรุงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับผมตัวนี้เด้อครับผมเป็น เครื่องเล่น DVD นะครับเครื่องเล่น DVD นะครับเป็นยี่ห้อ Pioneer นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ สามารถเสียบ USB ได้นะครับผมนี่ครับมีไมค์เด้อสามารถใช้ตัวเดียวนะครับเล่นคาราโอเกะได้เลยนะครับผมนี่ครับมีช่องไมค์ให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ครับผมด้านหลังนะครับนี่ครับครับด้านหลังมีช่องต่อนะครับ HDMI นะครับ ตัวนี้ให้ภาพคมชัดนะครับ หรือว่าท่านไหนไม่มีช่อง HDMI ก็สามารถต่อวิดีโอนะครับ ปกติธรรมดาได้นะครับผมตัวนี้นี่ครับ นี่ครับผมเป็น DVD Pioneer นะครับผมนี่ครับ ครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมราคาเบาๆเด้อพี่น้องตัวนี้ครับผมเฉพาะท่านที่ หาเอาไว้ใช้งานนะครับผม 450 บาทพอครับ 450 บาทผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 450 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับเครื่องเล่น DVD นะครับเครื่องเล่น DVD Pioneer นะครับผม นี่ครับสวยๆเลยนะครับ 450 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ NTS นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นนะครับ PR 810V นะครับ 810V นะครับตัวนี้นี่ครับเดี๋ยวให้ชมนะครับพี่น้องนี่ ครับผมตัวละ 1,000 บาทนะครับตัวละ 1,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับทั่วไทยนะครับปลั๊กไฟ NPE นะครับผมนี่ครับมีวัดโวลต์นะครับ ครับผม 1,000 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น NPE นะครับผม เป็น cross 3ทางนะครับ cross 3ทางครับรุ่นนี้บอกเลยว่าหายากเด้อพี่น้อง และก็สภาพนี้บอกเลยหายากมากนะครับเดี๋ยว ผมจะขึ้นรูปให้ดู นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูดีกว่าเพราะว่าผมไม่สะดวกที่จะยกออกนะครับครับผมถ่ายรูปไว้หลายมุมอยู่นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมเด้อสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ครับ สภาพสวยมากนะครับตัวนี้สภาพสวยมากนะครับ ผมใช้งานปกตินะครับ เสียงดีมากนะครับรุ่นนี้หายากครับสภาพนี้นะครับครับผมราคานะครับผม 1,200 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งไปเลยทั่วไทยนะครับผมสำหรับ NPE นะครับผม NPE EN 234นะครับผมเป็น cross 3ทางนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับ Made in USA นะครับผมเป็น DBX นะครับผม DBX นะครับเป็นรุ่น 166XS นะครับ 166XS เด้อตัวนี้ครับผม ตัวนี้ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับให้ดูด้านหลังเด้อพี่น้องครับผม นี่ครับผมนี่ครับด้านข้างนะครับ นี่ครับผมนี่ ครับผมตัวนี้เป็น Made in USA นะครับผมตัวนี้เปิดราคานะครับ 1,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมคอมเพรสเซอร์ DBX นะครับผม1,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น อาชีนะครับอาชีนะครับอาซีเนาะ ครับผมพี่น้องนะครับนี่เป็น อีควอไลเซอร์นะครับผมอีควอไลเซอร์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปไส้ข้างในให้ดูนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าครับผมงานแท้นะครับงานแท้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปนะครับไส้ข้างในให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมตัวนี้เป็นงานแท้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อนนะครับผมนี่ครับ นี่ครับสติกเกอร์นะครับผมนะครับแล้วก็นี่ครับด้านหลังนะครับเป็นสติกเกอร์อย่างนี้นะครับนี่ ครับผม ส่วนไส้ใน เดี๋ยวผมขึ้นตามให้ดูนะครับผมตัวนี้นะครับผมเปิดราคานะครับ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับท่านไหนหาอีควอไลเซอร์คุณภาพสูงนะครับผมตัวนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมคุณภาพเสียง ไม่ต้องพูดถึงเนาะครับผม ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็น power amp นะครับไว้ฟังในบ้านเด้อพี่น้องตัวนี้เป็น Power Amp Studio นะครับ 1,000 วัตต์นะครับผม แต่วัตต์จริงน่าจะอยู่ประมาณ 400 วัตต์นะครับตัวนี้นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเด้อนี่ครับ capa เป็น capa มาตรฐานอยู่ครับลูกใหญ่เด้อพี่น้องนี่ นี่ครับตัวนี้ขับ 12 นิ้วนะครับ 15 นิ้วนะครับ ได้อยู่คาละ2เด้อขับกลางนะครับผม นี่ครับไว้ฟังในบ้านนะครับผม 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับไส้ในเดิมๆนะครับส่วนตัวล่างนะครับผมเป็น Dynavox นะครับเป็นรุ่น S 1000นะครับตัวนี้ 2,200 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น rack นะครับผมเป็น rack compact นะครับแต่ compact ขนาดนะครับผมขนาด 3U นะครับ 3U ลึก 19 นิ้วนะครับ ผมให้ดู นี่ครับผมเป็น compact นะครับผม compact เด้อครับผม 3U ลึก 19 นิ้วนะครับผมมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับราคา 2,200 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 2,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับสำหรับ rack compact นะครับ 3U ลึก 19 นิ้วนะครับผมต่อไปนะครับเป็น rack ABS นะครับ ABS นะครับตัวนี้เป็น 8U นะครับลึก 17 นิ้วนะครับผมเป็นยี่ห้อนะครับ NTS นะครับผมสภาพสวยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าสวยกิ๊กนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ชมด้านข้างนะครับพี่น้อง นี่ครับผม เป็นของยี่ห้อ NTS นะครับ NTS เนาะพี่น้องนี่ครับ ฝาครบนะครับฝาครบทั้ง2ตัวนะครับผมสีสวยเลยครับตัวนี้ครับผมสภาพดีนะครับตัวนี้ครับผมราคานะครับผม 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับสำหรับ rack นะครับ rack ABS นะครับผม 8U ลึก 17 นิ้วนะครับผมท่านไหนหาตัวไหนอยู่ก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อต่อไปนะครับผมเป็นตู้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับไปเร็วๆเนาะพี่น้องครับผมตู้เป็นตู้มือหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตู้ 15 นิ้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับเป็นดอก โอบอ้อมนะครับโอบอ้อมไว้4นิ้วนะครับตัวนี้ รับเองใบละ 3,000 นะครับผมค่าส่งนะครับใบละ 3,500 ถ้าส่งนะครับใบละ 3,500 บาทนะครับใบละ 3,500 บาทเด้อตัวนี้ครับผมส่วนตัวข้างบนนะครับผมรับเองใบละ 3,000 บาทนะครับค่าส่งนะครับค่าส่งใบละ250 บาทนะครับสำหรับตู้ 15 นิ้วนะครับเป็นงานโรงงานสวยๆนะครับเป็นของมือหนึ่งครับผมจะไม่พูดเยอะเนาะครับผม ตัวนี้ราคาเสียบดักนะครับผม ครับผมสามารถไปเช็คราคาได้เลยนะครับผมว่า มือหนึ่งเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้ผมขายถูกกว่า มือหนึ่งแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะครับผม เป็นสินค้ามือหนึ่งแต่ผมเอามาจัดโปรขายในราคามือสองนะครับผมตัวนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับใบละ 3,000 บาทนะครับผมค่าส่งทั่วไทยใบละ250 บาทนะครับผมนี่ครับเป็นยี่ห้อแท้งนะครับกับไมซาวเด้อพี่น้องสนใจตัวไหนนะครับแล้วก็ตัวล่างนะครับผมตัวล่างเป็น ตู้ 18 นิ้วนะครับตู้ 18 นิ้วมาตินนะครับเป็นงาน CNC นะครับงาน CNC สวยๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหมเนาะพี่น้องครับผมถ้าท่านไหนไม่เห็นไม่ชัดนะครับเข้าไปดูในคลิป เก่าๆผมได้เด้อพี่น้องผมจะให้ดูชัดเจนอยู่นะครับตัวนี้ครับผมพี่น้องอาจจะผ่านหูผ่านตามาแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะไปเร็วๆนะครับตัวนี้นะครับผมพร้อมดอกนะครับโอบอ้อม1807นะครับผม 1,000 วัตต์ 104 นิ้วนะครับผมตัวนี้ครับตู้พร้อมดอกนะครับใบละ 3,900 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมรับเองใบละ 3,500 บาทเด้อตัวนี้ตู้พร้อมใช้นะครับตู้พร้อมใช้นี่ครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับผม หรือท่านไหนต้องการแยกเป็นตู้เปล่านะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อแยกทุกใบครับผมแยกทุกใบนะครับ ท่านไหนต้องการตู้เปล่านะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมราคาอาจจะสูงหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับเป็นมือหนึ่งเด้อครับผมให้ผมแยกผมก็แยกให้ได้ครับผม ครับผม นะครับผมเป็นสาย multi-core นะครับตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ12 คอเด้อพี่น้องนี่ ครับผมสภาพสวยๆนะครับเจ้าของบอกว่า30 เมตรนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้วัดจริงๆนะครับผมก็ ครับผมก็น่าจะถึงเลยครับ30 เมตรเพราะว่าค่อนข้างยาวอยู่นะครับน่าจะถึงนะครับนะครับหัวเป็นหัว lead นะครับเป็นหัว lead ทุกตัวเด้อนี่ นี่ครับผม เจ้าของมัดมาแล้วอย่างดีนะครับนี่ครับหัวเป็นหัว lead นะครับนี่ ครับผมเป็นหัว lead อย่างดีนะครับผมเป็น12 คอนะครับ ความยาวนะครับเจ้าของบอกว่า30 เมตรนะครับ น่าจะประมาณ30 เมตรเหมือนที่เขาแจ้งมานั่นแหละครับผม ตัวนี้ครับผมสภาพสวยอยู่นะครับนี่ ครับผมท่านไหนหาอยู่เด้อครับสาย multi-core นะครับผม12 คอนะครับความยาว30 เมตรนะครับนี่พร้อมกล่อง นี่ครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมเปิดราคานะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับสาย multi-core นะครับ30 เมตรนะครับ30 เมตรเป็นสาย12 คอนะครับผมเดี๋ยวผมให้ชม นี่ครับ นี่ครับผมเป็นสายคุณภาพดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวขอดูยี่ห้ออะไรเนาะ เห็นไหมเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเป็นสาย multi-core นะครับ30 เมตรนะครับผมตัวนี้ 3,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมต่อไปนะครับต่อไปเป็นตู้18 นิ้วนะครับ18 นิ้วเป็นของอาจารย์โชคชาลีเด้อตัวนี้นะครับเป็น BV นะครับเป็น BV 80นะครับตัวนี้สูง80นะครับกว้าง55ไอ้กว้าง54นะครับลึก80นะครับตัวนี้นี่ครับผมเป็นตะแกรงเหล็กนะครับผมสภาพมาเยี่ยมนะครับ นี่ครับผมสภาพมาเยี่ยมเลยตัวนี้นะครับพร้อมดอกนะครับพร้อมดอก เดี๋ยวผมจะให้ดูดอกนะครับผมนี่ครับ นะครับดอกเป็นดอก Challenger นะครับ650นะครับ ครับผมสภาพใหม่เยี่ยมนะครับดอกใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ครับตู้ก็ใหม่เอี่ยมนะครับตู้ก็ใหม่ลองนี่ดูครับดูสภาพภายในนะครับเป็นไม้อัดแท้ตาภูเขาเด้อนี่ครับสีสวยนะครับเป็นของอาจารย์โชคชาลีนะครับคุณภาพเสียง ไม่ต้องพูดถึงน้องครับผมท่านไหนเคยใช้อยู่ครับผมนี่ครับ เป็นดอก60นะครับ Challenger 650สภาพนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับมีแหวนรองสไปเดอร์เด้อสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กหูจับเหล็กสวยๆนะครับผมตัวนี้ ขอเปิดราคานะครับเปิดราคาพร้อมดอกนะครับเปิดราคาพร้อมดอกเด้อพี่น้องท่านไหนรับพร้อมดอกนะครับใบละ 4,800 บาทนะครับใบละ 4,800 บาทนะครับราคานี้ครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกมารับเองเท่านั้นนะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกมารับเองเท่านั้นเด้อพี่น้องนี่ครับ ครับผมบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมทั้งตู้ทั้งดอกนะครับผมหรือท่านไหนต้องการแยกนะครับ ก็แยกให้ได้นะครับ ผมตู้ 2,500นะครับ รับเองนะครับ ส่วนดอกก็ 2,500นะครับ พร้อมจะส่งให้เลยนะครับ ผมอ่ะต่อไปนะครับ ผมต่อไปเป็น ตู้นะครับ MC นะครับ ผมเป็น ช่างแม็ก MC นะครับเป็น MC Audio System นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ดอกเป็นดอก BM 300นะครับ ผมเป็นดอก BM 300นะครับแหลมเป็นแหลมคอม50นะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปแหลมคอมให้ดูนะครับ ผมตัวนี้มี network ในตัวนะครับ ผม ตัวนี้ขออนุญาตไม่แยกนะครับ ขออนุญาตไม่แยกเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ตัวนี้นะครับ ผมเปิดพร้อมใช้งานนะครับ เปิดพร้อมใช้งานนะครับ ดอกบอกเลยว่าสภาพ 99% นะครับ ผมใหม่เอี่ยมนะครับ ผมไม่มีตำหนิแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับ เป็น ของช่างแม็ก MC นะครับ ผมตัวนี้งานสีสวยนะครับ เป็นงาน CNC เด้อพี่น้องนี่ครับผมงานมาตรฐานเลยนะครับ ผมตัวนี้ครับผมพร้อมใช้นะครับ ผมราคานะครับ ผม 4,800 บาทนะครับ 4,800 บาท พร้อมจัดส่งนะครับ ผม ราคานี้เปิดราคาส่งฟรีให้พี่น้องได้เลยนะครับผม ครับผม 4,800 บาทนะครับ ผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ ผมสำหรับตู้พร้อมใช้นะครับ ผมช่างแม็ก MC นะครับ 12 นิ้ว1x1 นะครับผมต่อไปนะครับ ผมเป็นชุดไฟพานะครับชุดไฟพานะครับครับผมฝั่งนี้นะครับ ผมฝั่งนี้จะเป็น ไฟ warm นะครับ ไฟ warm เนาะพี่น้องครับผมก็ไฟ warm จะเป็นสีเดียวนะครับ ผมส่วนฝั่งนี้นะครับ ผมจะเป็นไฟพานะครับ เป็นไฟพาเป็น RGB นะครับ ผม นี่ครับเดี๋ยวตัวนี้ผมต่อผ่านบอร์ดหนึ่งตัวนะครับนี่ครับ นี่ครับผม ครับผมตัวนี้นะฮะจัดให้พร้อมบอร์ดเลยนะครับ นี่ครับผม ครับผมจัดให้พร้อมบอร์ดนะครับ นี่ครับ ครับผมบอร์ดใช้งานได้ปกตินะครับ ผมนี่ ครับผม ครับผมท่านไหนหาอยู่เด้อ ครับผม นี่ครับใช้งานปกตินะครับ ผมนี่ครับบอร์ดนะครับ ไฟ warm หนึ่งตัวนะครับ ไฟพาหนึ่งตัว แล้วก็บอร์ดหนึ่งตัวนะครับ ผม2,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับ บอร์ดนะครับ ไฟพาหนึ่งดวงนะครับ ไฟ warm หนึ่งตัวนะครับ 2,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมต่อไปนะครับ ผมเป็นตู้ 18 นิ้วนะครับ ตู้ 18 นิ้วออเดอร์6นะครับ ผมตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ เป็นตะแกรงปั๊มเลยนะครับ ผมเป็นไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับ ผมพร้อมดอกนะครับ พร้อมดอกนะครับนี่ครับดอกเป็นดอกโครงปั๊มนะครับไว้4นิ้วนะครับ ผม ตัวนี้นะครับเปิดราคานะครับ คู่ละนะครับ พร้อมใช้นะครับ คู่ละ 3,500 บาทนะครับ ผม 3,500 บาทนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ผมเป็นตู้ J-Bin นะครับ พร้อมดอกเรียวเทคนะครับ ตัวนี้ครับผมใบละ 1,800 บาทนะครับ ตัวนี้ 1,800 บาทนะครับ ผมเฉพาะท่านที่สะดวกมารับเอง แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาเป็น18 นิ้ว J-Bin เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้อาจจะสั้นกว่าตัวแรกนะครับ ผม ประมาณ 5 เซนนะครับ ตัวนี้ นี่ครับความกว้างนี้เท่ากันนะครับ ตัวนี้นะครับใบละ 1,200 บาทนะครับ ผมพร้อมใช้งานนะครับ 1,200 บาทพร้อมใช้งานเด้อพี่น้องครับผมท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมเน้นโทรนะครับเน้นโทรเด้อพี่น้องครับผมท่านไหนเข้าไปคอมเมนต์นะตอบช้าไม่ว่ากันเด้อพี่น้องบางทีครับผมก็ไปทำงานตัวอื่นนะครับ ผมก็ไม่สะดวกจริงๆนะครับ ผมต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ผม ครับผมคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับ ผมท่านไหนยังไม่ได้กด ติดตามนะครับ ก็รบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ